เอาล่ะในครั้งนี้นะหลังจากที่เธอได้ผลคิซึเนะไปแหมกำลังใช้อยู่แล้วกลายเป็นหมาและตอนนี้นะ
เฮ้ย เอ้ยทำไมเขาเป็นเงี้ย
ต้องผลคิซึเนะไงเธอมีสองหางแล้วไง
ไม่ตอนแรกเขายังมีแค่หางเดียวอ้าวทำไมเขามีสองหางได้อะ
มันโหลดหลอดได้ไงมันโหลดหลอดเองได้เดี๋ยวในครั้งนี้นะก็จะพาเธอเนี่ยมาลองเล่นผลไม้ใหม่ดูที่เธอยังไม่เคยเล่นนั่นคือผลดนตรีซึ่งผลนี้นะมันค่อนข้างที่จะสวยมากเธออยากลองไหมอยากลองเสพดูป่ะ
ไม่อะ
ไม่ว่าลองดูเป็นผลที่ค่อนข้างเท่นะเธอลองดูก่อน
อ้าวถ้าเกิดเขาใช้แล้วผลนี้จะหายไหม
ไม่หายเพราะว่าผลนี้มันถาวรเขาไม่ยอมให้ผลที่แบบราคาแพงขนาดนี้ของเธอมันหายไปหรอกนะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
อืมดี <laughs>
let's go
เฮ้ยนี่มันลาน Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยว มีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและ All Star แบบได้ของเร็วเกิน และยังมีระบบขาย Robux แบบ ID Pass รหัสต้องอายุ 14 วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
เอาล่ะเธออย่างแรกเนี่ยเราขอไปตามหาผลกันก่อนนะเธอเห็นไหมว่าผลมันเกิดแต่ว่าเธอจะรออยู่นี่หรือว่าเธอจะไปตามหาผลกับเขาด้วย
จะรออยู่นี่
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะพาเธอไปส่งตรงนี้ก่อนโอเคหลังจากนั้นเขาก็จะไปตามหาผลแล้วบ๊ายบายโอ้จริงๆอ่ะเขาควรเอาผลดนตรีอ่ะหรือว่าผล sound ให้เธอเห็นก่อนเว้ยเพราะว่าถ้าเธอมาเห็นแบบผลคิซึเนะเลยใช่ไหมเธอก็หมดความว้าวแล้วดิโอ้คิซึเนะมันว้าวสุดแล้วอ่ะ
ชอบอ่ะดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะมันมี80หางเลยปะ
ไม่มีอ่ะนี่เขาเจอผลนี้เธอฟินิกเขาให้เธออ่ะเธอลองเอาไปเก็บดิโอเคเธอมา trade ผลซาวกับเขาดีกว่าตามมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอเอาผลนี้ค่อยกลับมาเล่นใหม่ยังได้เลยแต่ว่าผลซาวนี้นะมันไม่ใช่ผลถาวรแล้วเธอเอากลับมาเล่นใหม่ไม่ได้วันนี้เรามาทำการ trade กันดีกว่า
เขาไม่อยากเล่น
มึงบ้าปะเนี่ย
มึงก็มาตามกูดิวะ
กูนั่งแล้วทำไมมึงต้องให้กู
ทำไมอ่ะ
ตามวะ
ทำไมอ่ะก็กูอยากนั่งโต๊ะนี้
อ่ะมึงหยิบผลออกมาเธอเอาผลที่แบบเป็นผล quake ก็ได้
หยิบยังไงอะ
ไม่ใช่
Accept
เธอต้องกดรูปบวก
อ๋อกูต้องมีผลก่อน
เธอต้องหาผลที่มีชื่อผล quake อ่ะมันจะเป็นผลราคาล้านหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าเขาต้องเอาผลออกก่อนเธอตามหาผล quake ก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
เขาเจอแล้วไงอันนี้
สวยนั่นแหละอุ้ยไม่พอไม่ใช่เธอต้อง
หรืออะไร
add มาอีกสักผลนึงอ่ะเดี๋ยวเธอ add ผล quake กับผล ghost เข้ามานะสาธุเหอะเธอมานั่งในที่ที่เขานั่ง
พี่อย่าเยอะได้ปะ
เอามาผมเอาผลซาวมาแล้วนั่นแหละโอเคทำการ trade เลยอะไรอะไม่ trade อ่ะมึงห้อยสร้อยคออะไรมึงดูดิโคตรไม่มินิมอลอ่ะเฮ้ยมึงก็ trade สิ
ก็เทศอยู่เนี่ย
มึงบ้าเหรอคืออะไร
ก็ทำอยู
เดี๋ยวก็อ้างเมาส์ไม่ดี
่
<laughs> ควายกูได้ยินเสียงกดคลิกเว้ย
ไม่ใช่
เสียงกดคลิกโคตรดังเอ้ยโอเคแล้วหลังจากนั้นเธอหยิบผลซาวออกมาแล้วเธอก็แดกแม่งซะ
เขาเรียกว่ารับประทานเนาะ
โอเคลองรับประแดกดูแล้วก็ลองกดอีด
แยะ งำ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 
น่ะสลายไปแล้วหางอ่ะเอ๊ะเธอลองใช้ skill แรกดูแต่ว่าผลนี้นะเขาไม่มีถาวรเหมือนกันนะสิแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเคยลองเล่นแล้ว เฮ้ยเท่เปล่าสามารถกดได้3ครั้งนะเธอแบบติดต่อกันก็คือรอมัน cooldown ใช่ไหมแล้วเธอก็กดสามารถกดติดต่อกันได้3ครั้งถ้าสมมติมัน cooldown แล้วมาฟาร์มมอนกันหน่อยละกันฟาร์มมอนกันหน่อยละกันเธอเอ้ย นั่นแหละนั่นแหละรอบนี้ไม่ต้องทำการเก็บ stack เหมือนผลคิซึเนะเธอมันไม่มี skill ฟันปกติ นั่นแหละตายเดี๋ยวเปลี่ยนผลเช้าก่อนตอนนี้ตีกูไม่เข้าแล้วพวกมอนกระจอกตี
แต่คือเขาต้องใช้ไอ้นี่
skill X เก่งนี่หว่าฉลาดนะเนี่ยฉลาดอยู่ สวยครับสวยสวยสวย นั่นแหละมี skill C ยังอ่ะยังเหรอแต่ว่าถ้าเธอตีบอสตัวนี้เนี่ยอาจจะมี skill C เลยก็ได้นะเดี๋ยวเขาช่วยโจมตี
ใหม่
เนี่ยเขาโจมตีแบบ easy มากมึงก็สาด skill มาหน่อยก็ได้ ทำไมมึงชอบเดินฟันปกติวะฟ้า
<laughs>
โหตอนผลคิซึเนะนะถ้าสมมติเธอเอามาตีธรรมดาเนี่ยแบบตีประชิดอย่างเงี้ยเลือดเธอจะต้องไม่ลดเนาะแต่นี่เลือดลดว่ะแย่แย่แย่
เออเห็นป่ะ
บอกแล้วจริงๆอ่ะควรเอาผลนี้แบบมาทีหลังคิซึเนะเว้ยไม่ควรเอาคิซึเนะมาก่อนตีมันโอ้ยเขาช่วย
เฮ้ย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 
จริงๆเผานะมึงต้องเปิดตอนมึงโดนโจมตีนะ
เออ <laughs> ก็เขาจำไม่ได้ว่าเขาเป็นเผ่าอะไรเขาเลยลองกดดู
ระวังโดนล็อก ไม
ก็คือ่ของแต่งอะไรอะแล้วเขาออกได้ไหมอะ
เฮ้ยเธออยู่ไหนเธอมาอยู่ใกล้เขาเร็วเขาฮิวให้ นี่เขาฮิวให้แลกกับ energy ของเขาที่จะต้องหายไปโอ้ energy เขาลดน้อยมากลดไปเยอะมากเธอตีเลยใช้ผลดนตรีจบ
เหมือนโดนเผา
skill
ยังไม่ตาย
เอ้ยตีให้
ยังไม่ตาย
เป็นไงได้ mastery แบบค่อนข้างเยอะเลยป่ะเธอโอเคหลังจากนั้นเราทำการกลับคาเฟ่กันเดี๋ยวเราไปตีกันที่บอสพอตหรือว่าบอสสโตนกันดีกว่าเธอตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะพอตอันนี้โดดตามมาจริงๆแล้วกูต้องเอาผลคิสเนมาให้มึงขี่ป่ะ
เออ
ไม่ได้มันก็ต้องรอ reload อยู่ได้ไงตัวนั้นแหละมาช่วยตี
อยู่ไหนอ่ะ
skill C มาหรือยัง นั่นแหละเป็นงานหลอดดิสโก้เธอ
เฮ้ยโคตรเท่อะ
<laughs>
แต่มีเพลงให้ฟังด้วยอ่ะ
แล้วถ้าสมมุติเธอตีจนได้หลอดทองใช่ไหม skill พวกนี้จะกลายเป็นสีทองเหลืองอลามเธอลอง skill Z 3รอบดิ นั่นแหละสวยเรียนรู้เร็วเก่งมากเจ้าหนู
<laughs> เรียกว่าอะไรนะ
<laughs> เจ้าหนูไปกันที่เกาะไหนดีวะจำได้เปล่าบอสตีไงเธอจริงๆถ้าเธอรับ quest ด้วยนะเวลเธอก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเขาลืมบอกให้เธอรับ quest พอดีแบบไม่มีใครฟาร์มเวลให้เธอเลยนะเขาก็ไม่มีเวลาว่างด้วย
อ๋อเหรอกดไหน
ใช่จ้าแบบงานมันเยอะมากงานยุ่งสุดๆอันที่3อ่ะอะไรอย่างนั้นเดินตามมา
กดไหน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 
<laughs> ว่าแล้วว่าเธอจะต้องเข้าประตูแน่ๆนี่ต่อด้วยบอสตัวนี้เลยเธอ แล้วเขาก็หายตัวทิ้งภาระให้เธอเธอได้ skill F ยังอ่ะ
ยัง
สวยเขาจับล็อกไว้ให้โอ้โห combo เธอคู่หูเอาผลอะไรดีว่าผลอะไรดีว่าแมมมอสดีกว่าเธอยังไม่เคยเล่นผลแมมมอสเลยเดี๋ยวเขาโชว์ เป็นไงเสกช้าง เขารู้เธอชอบช้าง
ไม่ชอบ
เธอชอบกินอ้อยไงอะไรอ่ะ
อุ้ยเธอเขาจะตายเขาจะ เขาตาย
เอาตายได้ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการให้เดี๋ยวเขาฆ่ามันให้
<laughs> มันใกล้ตายยัง
ใกล้ตายแล้ว
เขามาแล้ว
เขาเป็นช้างยืนอื่นให้อยู่สวยสมกับเป็น มันชื่อว่าอะไรวะอ๋อก้านกล้วยโอ้กูลืมชื่อสมกันที่เป็นก้านกล้วยเป็นช้างแบบว่าที่น้ำฟ้ารักเสียดายนะจริงๆอะช้างแม่งควรขี่ได้เว้ยเธอแล้วควรขี่ได้หลายคนด้วยเนาะ
ไม่รู้ เออให้เขาขึ้นดิ
ดังนั้นเธอเข้ามาในที่ก้นเข้ามาเดี๋ยวเราจะไปตีบอสตัวต่อไปกันเธอมันเป็นบอสที่แบบว่ามันจะเป็นบอสที่อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่เธออยู่ตรงตัวเขาไว้ด้วย โอเค เดินขึ้นไปเลยหรือจะเข้าประตูมิติของเขาก็ได้นะนั่นแหละครับฉลาดครั้งหน้าเดี๋ยวเขาจะให้เธอลองเล่นผลทีเล็กดูเขาแบบว่าได้ผลทีเล็กมานะ
จริงเหรอได้มาจากไหน
เขาแบบว่าไปหาเจอเว้ยเธอแบบโคตรดีดวงดีเกินอะไรแต่จริงๆอ่ะเธอเคยอ่ะเห็นผลทีเล็กของเขาละสรุปแล้วจริงๆเหมือนกูแบบมาโชว์การตีบอสไว้เธอแล้วเหมือนเธอเอา skill คอยตอดเอาอ่ะ
เออ
สวยเก่งมากงับและหลังจากนั้นเขาจะพาไปในจุดที่เธอรู้สึกว่าอึดอัดมากที่สุดในโลก
เอาอีกแล้ว
ก็มันล่อมาตีข้างนอกไม่ได้อะให้ทำยังไงฮะรับ
โอ๊ ย
quest ด้วยเธอเธอจะได้เวล
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่นะมันซื้อเรือมันจะมีวงจร loop อยู่
อ๋อ
เนี่ยมันจะโดนประตู portal เปิด warp ของเขาไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมันจะทำ damage เรื่อยๆเห็นไหมอย่าทำอะไรน้ำฟ้านะถอยออกไป ไอ้แม้ skill เธอเป็นสีทองแล้วเขาได้ buff ด้วยนะเธอ มันคือผลแห่งการ support เว้ยเห็นไหมว่าสังเกตเขาจะได้ buff จากเธอด้วย เธอดูเขามีออร่าด้วย
เฮ้ย เขาหลุดออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาถ่วงเวลาไว้ให้อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียใจเย็นๆเธอต้องรอให้หลอดเธอมันเต็มอยู่อะ หลอดเธอมันจะเป็นอยู่เหนือ mastery ของเธออะ
อ๋อสีขาวนะ
yes นี่คือการเลี้ยงดู fairy ตัวน้อย
เออ
เธอเลือดจะหมดหรือยังไม่เลือดเหลือเยอะเลยเพราะว่าเธอแบบไม่ได้มารับ damage ไง
บินละ
แล้วมึงบินอะไรเหมือนแมงวันเลยวะฮะใจเย็นเธอ แผดเผา
ไหน
แผดเผามันตกไปแล้วเดี๋ยวมันจะรีเธอระวังรับแรงกระแทก
โอ้ย
อ่ะกูตีให้นี่ไงเขามี
โอ้ย
buff จากเธอเธอเห็นไหมออร่า
เห็นแล้ว
สวยเฮ้ยเธอมีของแต่งใหม่นี่หว่า
มาจากไหนเนี่ย
มันมาจากการที่เธอตีบอสเกาะต้นไม้ใหญ่ไงตอนแรกอะเธอยังไม่เคยมีเลยเว้ยเธอเขาว่าอันนี้คืออ๋อเขาว่าแล้วว่าทำไมเลือดของเธอมันเพิ่มไวเธอใส่ของแต่งอันนี้ไงเลือดเธอมันเลยเพิ่มไวเว้ย
กูไม่สัก อ้าวเหรอ
ใช่เนี่ยของดีเลยนะของดีเลยไอ้สร้อยเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าจากอีเวนต์ทะเลเว้ย
แล้วไอ้สร้อยเมื่อกี้อะ เอออันนี้แล้วกันใส่นี้ก็ได้น่ารักดี
แล้วมันก็ช่วยเพิ่มเลือดด้วยช่วยเพิ่มเลือดเร็วนี่เธอมาบอส Beautiful Pirate บอสที่กระจอกมากที่สุด
ไหนอะ
เธอเชื่อป่ะว่ามันกระจอกอ่ะเชื่อเปล่า
ไม่ไม่
เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นผลคิซึเนะแล้วของดีกูจะเล่นผลคิซึเนะให้มึงอิจฉาเล่นๆ fairy ตัวน้อย <laughs> เอาดีเอาดีเขาจะได้ buff ด้วยเอ้ยเขาได้ buff แล้วแล้วเธอก็ใช้ skill ให้มันแบบโดนมอนอ่ะให้มันคงเอาไว้
เชื่อไม่โดน
ถ้าบินมันก็จะเป็นตลอดแต่เธอต้องทำ damage ด้วยนะไม่ damage ไม่พอแล้วเธอแบบไม่ได้ quest ไม่ได้เวลนะ
ทำอยู่เนี่ย ไง
เนี่ย skill C สำหรับผลซาวนะ skill C ของผลซาวเขาอยากจะบอกว่ามันเหมาะกับเธอสุดๆเว้ยเพราะว่ามันจะเป็น
เขาตีเธอตลอดเลย
skill ที่แทบไม่ต้องเล็งอะไรเลยเฮ้ยมึงใช้คีย์บอร์ดเดินไหมฮะ
มันไม่ใช่เดินได้ มันไอ้นี่มันเลื่อนไม่ได้มันเลื่อนไม่ได้มันก็เลยติดอยู่ที่กำแพงนี่ไงเนี่ยมันเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อมันไม่ติด
โอ้ยมอนจะตายแล้วนะ damage เธอพอหรือเปล่ามึงอยากเอา skill สีทองให้ได้อย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs>
เอามันตายแล้วอ่ะ
โอ้ย
ได้ quest เปล่าอ่ะ
ได้
ว้าสวยสวยสวยก็ยังดียังดีเว้ยไม่ต้องใช้มาเท่าไหร่อ่ะเธอถึงจะได้ skill V อ่ะเยอะขนาดนั้นเชียว
250อีก20
นี่มันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งเธอน่าจะได้แบบพอดีเลยหรือเปล่ามั้งไม่รู้อ่ะเก็บกล่องอะไรกล่องมันก็อยู่เธอตีมอนก่อนตีบอสตีบอส
แป๊บนึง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 
บอสนี้เลือดมันรีได้เธอไม่บอสมันตายง่ายเขาตีแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วติดบินเรียบร้อยโดนแม่ง
ดีวะ
cancel เอ้าไม่โดนว่ะอุ้ยเขาได้ buff จากเธอวิ่งโคตรเร็วว้าวจริงๆแล้วเธอชอบเล็งเขาเว้ยเธอไม่ชอบเล็งมอนเธอชอบเล็งเขา
เนี่ยรอแป๊บ เออเขาเล็งเธอตลอดเลยอ่ะ
มึงอยากฆ่ากูไหมจริงๆอะ
<laughs>
ลึกๆแล้วมึงอยากฆ่ากู เรียบร้อยตัวแตกเลยเอ้ยเธอได้กี่เวลอะได้กี่มัด
ไม่ได้ไม่ได้เลย
จริงปะ โอ้จบแล้วดังนั้นออกมาตีข้างนอกมาแสดงว่าเขา damage เยอะตี damage เยอะมากเกินไปเว้ยเธอเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะตีแล้วมันได้คนเดียวพวกโจรสลัดเกิดนะซึ่งเธอจะมาช่วยเขาตีหรือเปล่าบินอีกแล้ว
<laughs>
อ๋อบินก็เขาก็ได้
เขาบิน
buff จากเธอไงข้อดีข้อดี
เออเขาก็ช่วยเธอปะ
นี่ไงเขาได้ buff แล้วรู้สึกว่าจะได้ buff แค่เรื่องของความเร็วอะนะจำไม่ได้ว่าได้ buff อะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็ฝากบอกแล้วกันนะครับผมไม่ได้ศึกษา Blox Fruits ขนาดนั้นนะเธอคิดว่าจะได้ของดีปะถ้าสมมุติเราตีไปแล้วเราได้ผลซาวเธอคิดว่าเจ๋งไหมเธอ
เจ๋งสุดยอดเลย
ไม่ไรเดี๋ยวเขาให้เธอตีตัวสุดท้ายนี่เอาตัวนี้เลยเธอตัวนี้นี่คือตีแล้วได้ผลแน่นอนเว้ยตัวที่กำลังล่อเขาอยู่ตีมันสวยได้ผลอะไร
ขอบินก่อน ไม่บอก
หยิบขึ้นมาโชว์
ไม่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 
หยิบขึ้นมาโชว์
ไม่จนกว่า
มันคือผลมันคือผลซาว
จะถูก กูไม่ให้ดูจนกว่ามึงจะตอบถูกดีมาก
<laughs>
A few moments later.
ตอนนี้น้ำฟ้าก็จะได้เป็น skill V มาแล้วนะเธอลองโชว์ดูดิลองทำ damage กับเขาดูไหมเดี๋ยวเขาเอา ally เธอออกมาจัดมาโจมตีมาเลย
อืม
Come on here
ขอบินก่อนขอบินก่อน
โอ้ยทำไมอ่ะเธอไม่อยากลองดู2เวอร์ชันเหรอเวอร์ชันสีกับเวอร์ชันทอง
<laughs> อ่าไม่ดูสีทองก่อนอยากดูสีทองก่อน
โอเคโอเคโอเค
เจ๊
อ๋อ
ตึงเกิน
เฮ้ยอันนี้มึงจะฆ่ากูแล้วกูว่าแล้วว่ามึง
ไม่ใช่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 
หวังฆ่าก
ไปไหูน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะโชว์ไง
หายตัวแล้ว
เอ้ยพีทกลับมา
โอ้ยโอ้ยเกือบตาย โอ้ย โอ้ยเธอกูจะตาย ได้เข้าประตูมิติกูมาเลยมา เจอกูขังแล้วขอดูเลือดหน่อย <laughs> โอเคสำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปในวันนี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนแล้ว bye กูหนีดีกว่าน้ำฟ้าแม่งจะฆ่ากู